แล้วก็ยานี้ ยาโรงพยาบาลนี่กินมาค่ะเข้าโรงพยาบาล3 ครั้งกินยังไงมันก็เท่าเดิมอ่ะมันไม่มีแรงขึ้นเลย ค่ะพอดีก็มีคุณอนุชิตแล้วก็คุณเสมงคลมาแนะนำเมื่อวันที่ 1ของปีนี้เลยปีใหม่เลย แกเดินเข้ามาก็คิดว่าเอ๊ะ ไอ้พวกธุรกิจพวกไอ้ เครือข่ายเนี่ยมันทำไมเบื่อจังพี่ทอนก็พูดแบบนี้แหละ พี่ทอน ไม่เปิดใจนะทีนี้ก็มานั่งคุยกันก็มีเครื่องมีอะไรมาวัดใช่ไหมคะก็เลยโอเคให้เขาวัดไปแต่ว่าความในใจของตัวเองนั้นที่โรครุมเร้าอยู่ข้างใน มันมากเสียเหลือเกิน พี่ทอนจะฉี่เองไม่ได้ถ่ายเองไม่ได้ โอเคเปิดใจทีนี้แกวัดค่าของทุกอย่างในร่างกายของเรา แกก็บอกว่าอ่ะ โอเคจบแล้วก็ มาเคลียร์กันว่าเดี๋ยวนี้ร่างกายของ เจ๊นั่น มีปัญหาคือปัสสาวะเนี่ยสูงสุดเลย70ก็แน่นอนอยู่แล้วก็เลย บอกว่าทุกวันนี้ เจ๊จะฉี่เองไม่ได้ต้องสวนทุกครั้ง คืนหนึ่ง กี่ครั้งวันหนึ่งกี่ครั้ง ทีแรกก็ใส่สายนะคะใส่สายทีนี้มันก็ใส่นานเข้านานเข้ามันก็ทำให้ ไอ้กระเพาะเยื่อเราอักเสบใช่ไหมคะก็ขอหมอออก แล้วก็มาสวนเอา ค่ะมันทรมานมากๆเลยทีนี้ก็ มากิน น้ำมัน ถั่วดาวอินคาเรา ตั้งแต่วันที่1เริ่มมา รู้สึกว่ามันจะไม่ปวด ฉี่จะไม่ปวดกระเพาะเยี่ยวเรานะคะทีนี้ มันจะซึมออกมา เพราะเราใส่เพนเพิร์สอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันจะซึมออกมาได้แค่ว่า เรามาเปลี่ยนแค่นั้นจะไม่ได้สวนส่วนมากจะไม่ได้สวน จะมาเปลี่ยนแค่แพมเพิร์สแต่เปลืองหน่อยเปลืองแพมเพิร์สก็ช่างมัน ว่าเราไม่ทรมาน ที่ปวดกระเพาะเยี่ยวของเรา ค่ะแล้วก็ ความดีของมัน เชื่อมากเลยค่ะนับถือมากหัวเข่า ตรงที่เราไปเวลาเราจะลุกหัดเดินใช่ไหมคะมันจะตึงมากเจ็บ เจ็บเหมือนกับเอาเข็มไปทิ่มแทงอยู่ในเส้นในเอ็นของมันนะคะ ทีนี้กินไอ้น้ำมัน ถั่วดาวอินคาเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าหัวเข่าเอ็นข้อใน ข้อเข่าอ่ะมันจะเบาค่ะมันจะเบามันจะไม่เจ็บเวลาเราขึ้นเตียงเวลาเราเอาขายกขาขึ้นมานี่มันจะไม่เจ็บมันจะ เบาๆค่ะ บาง ทุกทีนะคะที่ก่อนยังไม่ได้กินถ้ายกขาขึ้นมาถ้ายกผิดท่านี่ เจ็บมากเกร็งไปหมดเลยค่ะ ก็เลย ขอแชร์ประสบการณ์แต่ว่าเคสนี้ถามหลายครั้งแล้วว่ามีไหมเคสอย่างพี่พรนี่มีไหมอยากถามอยากรู้ว่ามันเหมือนกันไหมแต่ก็คงไม่ได้ยินถามมาหลายครั้งแล้วไม่ได้ยิน ไม่มี ก็เลยว่าเคส ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณโค้ชที่น่ารักทุกคนค่ะ ที่เปิดใจแล้วก็ มีข้อแนะนำ ที่ทำให้พี่ธรมีกำลังใจขึ้นมากเลยที่ฟังทุกๆวันเนี่ยค่ะฟังทุกวันเลยเช้าเย็นออกไปเดินออกไปหาดเดินก็ไปไอ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทีแรกเขาให้หมอก็ให้ใช้ walker ใช่ไหมคะแต่หมอบอกว่าหลังมันจะโก่งมันกระดูกมันอาจจะ คืนยากก็เลยให้ ใช้แบบไม้ ค่ะใช้แบบไม้มา ก็ เดินไปก็ฟังไป ใส่สายฟังไปแถวหน้าบ้าน รู้สึกว่า มันจะเดินก็เดินเบาๆ จะไม่เหนื่อยขาก็จะไม่สั่นนะคะ แล้วก็พี่ธรมันจะเป็นถ้ากินตัวนี้นะคะพี่ธรไม่เคยปวดหัวนะคะ แต่มาได้วันสองวันนี้รู้สึกจะปวดหัวมากๆปวดหัวแล้วก็ มันจะร้อนออกไอ้ร้อนหน้าขานะคะร้อนจากหน้าขาในลงมาร้อนเหมือนกับ เอาไฟมาอ่างเลยนะคะ ร้อนบุบาบบุบาบอยู่พี่ธรก็ฟังอยู่ฟังที่คนเขาแชร์ประสบการณ์มามันอาการเป็นแบบไหนพี่ธรก็อดเอาว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้พี่ธรก็อดสู้กับความเจ็บความปวด มีแผล ไม่ใช่มีแผลมีมันจะขึ้นเป็นเม็ดเหมือนกับไฟ เหมือนกับ เคยคน อื่นเคยเป็นไหมคะที่ว่าถูกไฟจี้แล้วมันจะมีมันคล้ายๆอย่าง หัวมันจะใสๆขาวๆเป็นหนอง มันจะขึ้นมาเป็นจุดเป็นจุดจุดเหมือนกับ10 เม็ด20 เม็ดเลยค่ะ ก็เลยเอาน้ำมันตัวนี้ไปทาแล้วได้ประมาณวันสองวันแล้วมันจะแห้งแห้งไปค่ะแห้ง แห้งแล้วมันก็ ที่ออกใหม่แล้วก็ทาเองมันก็แห้งแห้งไปอีกนะคะ ภูมิใจมากๆเลยภูมิใจจริงๆขอบคุณ คุณชัยมงคลและ คุณอนุชิตที่มาแนะนำให้ ขอบคุณมากๆวันนี้พี่ธรขอแชร์ประสบการณ์แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะขอคืนไมค์ค่ะให้โค้ชผู้น่ารักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ แชร์อีกนิดหนึ่ง ที่นอนอยู่บนเตียงค่ะที่อยู่บนเตียงมีคนมีญาติมีเพื่อนๆที่มาเยี่ยมทีนี้เขาบอกว่า อ้าวเธอทำไมหน้าสอใสหน้าใสหน้า เหมือนกับดูแล้วไม่เหมือนคนป่วยเลยถ้าเธอไม่อยู่บนเตียงเธอจะไม่เหมือนคนป่วยเลย ก็เลยบอกว่า ก็เอาตัวนี้แหละกินตัวนี้แล้วก็กินแล้วก็ทาไปด้วยหน้าที่พี่แต่ที่พี่ธรมีแผลกดทับใช่ไหมคะ จะไม่ได้อาบน้ำเป็นปีกว่านะคะไม่ได้อาบน้ำเช็ดอย่างเดียว หน้านี้ก็ไม่ได้ล้างด้วยสบู่ล้างด้วยน้ำอย่างเดียว จะไม่ให้แผลถูกเพราะว่า เคยเป็นแผลกดทับชนิดหนึ่งทีนี้พี่ธรไปอาบน้ำทีนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมันติดเชื้อขึ้นมาก็ไป โรงพยาบาลหมอก็ไปตรวจแล้วบอกว่ามันติดเชื้อต้องเปิดปากแผลนะเปิดปากแผลอยู่ที่โทษนะคะที่ก้นกบพอดีที่เรานั่งเรานอนพอดีเลยพี่ธรทรมานมากๆทีนี้ พี่ธรก็ ไปเปิดปากแผลหมอนะเปิดให้10 เซนอะความยาวของมันนะ10 เซนนะ ความยาวความกว้างแล้วก็ ไอ้ลึกของมันนะประมาณ2 นิ้ว พี่ธรทรมานสุดๆตั้งแต่วันที่16 ตุลาพี่ธรจำได้แม่นเลย โอ้ยทรมานน้ำไม่ได้อาบค่ะ ไม่ได้อาบน้ำเลยเช็ดอย่างเดียวทีนี้หน้าก็ไม่ได้ถูกอะไรเลย ทีนี้พี่ธรก็เอาตัวนี้เนี่ย อันได้ยินเขาแชร์ประสบการณ์ใช่ไหมคะทาหน้าอะไรได้พี่ธรก็หยอดสำลีค่ะเช็ดหน้า ทีนี้มันจะดำออกมาเหมือนกับถ่านเลยค่ะ เหมือนกับถ่านจริงๆดำปีเลยค่ะ พี่ธรเช็ดออกมาทีนี้หน้าพี่ธรก็ ดูใสขึ้นมาทีนี้เพื่อนมันก็มาถามใช้อะไรแล้วทำไมเธอเหมือนไม่ป่วยเลยก็เลยบอกว่าตัวนี้ พี่ธรอยู่บนเตียงอ่ะมีคนมาเอาพี่ธรซื้อ11 ขวดนะคะ พี่ธรซื้อ11 ขวดพี่ธรก็คนไหนบอกว่าไม่มีตังค์อยากได้อยากงามอยากสวยอยากกินอ่ะทำยังไงพี่ธรก็บอกว่าถ้างั้นก็เอาบัตรมาแล้วก็เอาบุ๊กแบงค์มา เดี๋ยวก็ส่งให้ คนอัน ชัยมงคล พี่ธรได้แนะนำอยู่บนเตียงเนี่ยแนะนำได้เกือบ10 คนนะคะ แล้วก็สาย ที่เขากินแล้วก็ดีแล้วก็ไปแนะนำต่อเองค่ะพี่ธรภูมิใจมากเลยแต่ว่าพี่ธรไม่ถามหารายได้นะคะรายได้มันเป็นยังไงพี่ธรไม่ถามพี่ธรถามแต่ว่า สุขภาพ พี่ธรอยากได้สุขภาพพี่ธรคืนมาอย่างเดียวเรื่องเงินน่ะ พี่ธรขอไว้ก่อนพี่ธรไม่ถามเลย ไม่ถามหัวหน้าไม่ถามอัพถามอะไรเลยว่ารายได้พี่ธรมายังไงยังไงไม่ถามค่ะ มีแค่นี้นะคะขอแชร์ประสบการณ์แค่นี้ค่ะเดี๋ยวเที่ยวหน้าแชร์ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ก็ขอเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ ของคุณชัยมงคลเนาะดีใจมากเลยค่ะกับคุณอนุสิทธิ์นะคะไหนๆวันนี้คุณอนุสิทธิ์มาแล้วอยากให้แชร์นิดนึงว่าไปช่วยผู้ป่วย นะคะต่างจังหวัดแล้วดีขึ้นหลายๆเคสเห็นคุณมงคลรายงานมานะคะเรียนเชิญนะคะ คุณอนุสิทธิ์ขออนุญาตค่ะ สะดวกเปิดไมค์ไหมคะคุณอนุสิทธิ์ ก็ยินดีกับพี่ทอนเนาะเห็นไหมนามสกุลก็ใจดีอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะโอเมก้า3ดูแลแล้วก็ทุกคนทุกท่านก็ถือว่ามีบุญนะคะได้เจอของดีฟังแล้วมันปลื้มจริงเนาะเคสพี่ทอนนี่เนาะนอนติดเตียงใช่ไหมคะโอ้แบบ ผู้ป่วยแล้วดูสิคะผู้ป่วย ก็สวยได้ค่ะแถมมีรายได้อีกกับอินคาออยเนาะ คุณอนุสิทธิ์สะดวกเปิดไมค์ไหมคะถ้าไม่สะดวกเรียนเชิญคุณชัยมงคลนะคะ upline สูงอะค่ะเรียนเชิญนะคะ
ครับครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับ